สวัสดีครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่โอก็มาเลาะไร่เลาะนาคือเก่าแล้วพี่น้อง มาอัปเดตเบิ่งข้าว หลังจากหว่านมาได้แล้วประมาณสามสิบกว่ามื้อพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีน้ำมาขังมาแช่ดอก ฟ้าก็ครึ้มอยู่ ตกก็บ่พอสิมีน้ำพี่น้อง ตกเพราะเขาบ่ตาย เขาพ่อใหญ่โอนี่ก็ หญ้าเริ่มสิขึ้นแล้ว นี่พี่น้อง ตอนนี้ใส่ยากำจัดวัชพืช แล้วก็มาใส่ยาคุมพี่น้อง แต่ว่าหญ้ามัน เริ่มสิงอกใหม่แล้วมันบ่มีน้ำ แต่แม่นมีน้ำมาขังมาแช่ก็สิพอดีล่ะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะเฮ็ดนาอาศัยธรรมชาติ ตัวนี้ก็เป็นข้าว มะลิหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้อง แถวบริเวณแถวโซนทางนี้ เป็นสิใส่เป็นข้าวหอมมะลิครับผม ข้าวหน้าปี ปีนี้ก็อยากหว่านกันแบบ ล่าช้ากันแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ามันแห้งแล้ง ฝนก็ตกบ่ค่อย หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย เนี่ยหญ้าตัวนี้นี่สำคัญเลยพี่น้อง เขาเอิ้นหญ้าหยังบุหญ้าปากคุ้ยบ่ เป็นเงาเป็นเงาครับผม โอ้ยน้ำบ่มาง่ายนี่ก็ ถ้ามันหนาอีหลีก็สิได้ตัด เด้อพี่น้อง โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ของรัฐบาลก็สิเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด เกษตรกรบางคนก็เพิ่นก็ซื้อปุ๋ยมาไว้แล้ว ถ้าเพิ่นประกาศใช้เฮ็ดจั่งใดสิได้ใช้นำเพิ่นบัดนี้ จั่งพ่อใหญ่โอนี่ก็ซื้อมาไว้แล้วพี่น้อง บ่ได้ใช้ดอกปุ๋ยคนละครึ่งน่ะ คันตามหลักก็อยากได้พู้นแหล้วไร่ละพันละพี่น้อง คนละครึ่งนี่เราต้อง จกเงินเจ้าของออกไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ก็ ผู้บ่มีก็เฮ็ดจั่งใดล่ะหาหยิบหายืมติ ถ้าซอยไร่ละพันมานี่คือมันได้โตเงินมาเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าใช้ปุ๋ยคนละครึ่งนี่เราต้องเอาเงินเราไป ตืมกับเพิ่นอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ มันก็ยากแน่อยู่แล้ว คนมันก็บ่มีเงินพร้อมกันเด้อพี่น้องผู้ลางคนก็มีผู้ลางคนก็บ่ทันมี มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ บางเทื่อก็ต้องได้ไป เซ็นไป เอาปุ๋ยมาก่อนจั่งซี้มาใส่ก่อน มีเงินก็จั่งค่อยไปจ่าย ปุ๋ยคนละครึ่งนี่ก็ ต้องเอาเงินสดไปเลย ไปเข้าบัญชีไปซื้อคนละครึ่งใส่จักสอบจักสอบ เออ พ่อใหญ่โอ๋คือสิบ่ได้ใช้นำเพิ่นดอก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งเขา ช่วงระยะเวลา สามสิบกว่ามื้อมันใหญ่ส่ำใด ถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วมันสิใหญ่ส่ำใด คอยติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม